在和平站撞击落石出
คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ สิบ เมษายน เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีเกิดอุบัติเหตุขบวนรถไฟ Puyuma หมายเลข สี่สี่ห้า ชนเข้ากับก้อนหินที่ร่วงลงมาจากภูเขากีดขวางทางรถไฟบริเวณสถานีเหอผิงเมืองฮวาเหลียน ส่งผลให้โบกี้ที่ หนึ่งถึงสาม ของรถไฟขบวนดังกล่าวตกราง บริเวณหัวรถไฟได้รับความเสียหายค่ะ แต่โชคดีผู้โดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตการรถไฟใช้เวลาซ่อมแซมตลอดทั้งคืนจนถึงช่วงเช้ามืดวันนี้ จึงกลับมาเปิดเดินรถได้ตามปกติ โดยนายหวังกัวฉายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไต้หวันได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าปัจจุบันการรถไฟมีการติดตั้งระบบเตือนภัยดินหินถล่มจำนวนยี่สิบหกจุด
那这一处是当时就是算。那我们后续现在三十八处
และกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการติดตั้งอีกสามสิบแปดจุด
所以也对三十八处
แต่บริเวณที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อคืนนั้น
的被迫
ได้รับการประเมินแล้วว่ามีความลาดชันไม่มาก และพื้นดินมีความมั่นคงแข็งแรง จึงไม่ได้มีการติดตั้งระบบเตือนภัยดังนั้นหลังจากนี้ค่ะการรถไฟจะดำเนินการตรวจสอบเส้นทางรถไฟเรียบภูเขาใหม่ทั้งหมด เพื่อประเมินความลาดชันของพื้นดิน หากมีจุดไหนที่ต้องดำเนินการติดตั้งระบบแจ้งเตือนภัยดินหินถล่มเพิ่มเติม กระทรวงคมนาคมจะช่วยสนับสนุนงบประมาณในส่วนนี้ด้วย มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน